สวัสดีค่ะ วันนี้อีจะพาทุกคนนะคะ มาทำน้ำพริกปลาทูนะคะ นี่ค่ะ อีกกระทอดปลาทูเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกก็จะมีพริกขั่วนะคะ พริก กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ คั่วหอมๆนะคะ มาค่ะ เรามาลงมือโขลกน้ำพริกกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตำพริกก่อนค่ะ หอมกระเทียมคั่วหอมพริกขั่วมากๆเลยค่ะ ใส่ชูรสค่ะ ผงนัว ผงลำ ผงอร่อย นี่ ใส่ปลาทูจ้ะ ปลาทู ปลาทูแกะแล้วนะคะ แกะแล้ว จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตักใส่ถ้วยนะคะ อืม น่ากินมาก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำพริกปลาทูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Eat Eat Channel ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ